กลับมาซ้ำอีกครั้งครับ ร้านประชานิยม ริมโขงใกล้ตลาดเช้าหลวงพระบางครับ ร้านนี้ห้ามพลาดนะฮะ เพราะว่ามีอาหารเช้ายอดนิยมเหมือนไทยเลยครับ มีทั้งไข่ลวก โอวัลตินร้อน กาแฟ นี่มาครับโจ๊กครับ ใส่ไข่ด้วยครับ เดี๋ยวเขาจะโรยหอมเจียวเนี่ยครับ อื้อหือ ปาท่องโก๋ก็มีให้หยิบไปเลยนะครับ คนละชาม นี่ข้าวเปียกครับ ใส่พริกน้ำมันนะครับ สีสวยเชียวครับ เบียบมะนาวหน่อยนะครับ แล้วนี่ชาโบราณของเขาชงทีห้าหกเจ็ดแก้วไปเลยครับ ใส่นมข้นหวานอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เรามาขโมยสูตรข้าวเปียกเส้นของเขาครับ ดูสิใส่อะไรบ้างถึงอร่อยนักหนา โอ้โห หนึ่งทัพพีเต็มๆของอะไรขาวๆเนี่ย น่าจะเป็นน้ำตาลนะฮะ ไม่ผงชูรสนะครับ ตามด้วยนะครับ ซอสหอยนางรมหมดขวดไปเลยครับ นี่แหละครับ สูตรของความเข้มข้นของข้าวเปียกร้านนี้ครับ ร้านนี้นะครับมาหลวงพระบางนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ